สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ
มาเข้า
ครับตอนนี้ก็อยู่วัดปู่58เด้อครับมากับแอดมินพหัสครับมื้อนี้ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับเดินทางมานำกันครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องน้อยๆครับผมคนติดตามบ่หลายครับผมเนาะฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับฝาก FC พหัสเด้อครับผมฝากเบิงฝากแง่งช่องบ่าวเฒ่าน้ำครับผมครับพาท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็มากับแม่หมูน้ำครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแม่หมูพาโชค
ครับผมครับ
มันเข้ามาตลอด แต่ว่ามัน ลางเที่ยมันก็เข้าเลขวิ่ง
ครับผม
ลางเที่ยมันก็เข้าตกกลับจังซี่นะม
อ๋อครับ
ันตรงๆมันก็เข้ามาเรื่อยอยู่
ครับ
คือจังบางงวด10ก็บอก
ครับปู
ญาติโยมมาซื้อ10นั่น ญาติโยมมาซื้อใส่ถุงให้ก็บ่เอา <laughs>
<laughs>
ค่ะ
ปู่ก็เลยได้ผู้เดียวเลข10
เลข10 ครับปูเนาะครับผม
ครับ
มันมางามโพด
บอกงามครับผมปู
งวดมังกรหันกะ ก็ได้มาทุกงวดนั่นล่ะบ่คุณปู่
ครับปู
ครับผมปู
ถึงมันเฮ็ด หาว่าเฮ็ด ทำเองซื้อเอง
ค่ะ
ครับ
<laughs> ทำเองซื้อเองครับผม
ก็เบิ่งของหมู่นำคือกันนั่นล่ะ
แม่นครับผมปู
ครับปู
ค่ะ
แต่ว่าหัง เฮ็ดไปนี่ก็บ่เรียกร้องหยังเด้ออยากให้
ครับผมปู
ค่ะ
ครับ
FC อยากให้แอดมินมีงานมีการทำได้มีเงินมีใช้ใส่ซอยกันซื่อๆดอกบ่เรียกร้องหยังบอก
ครับปู
อืมครับ
ไปตามเกมนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
ตาม มันก็เป็นเลขคำนวณนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมปู
มีเข้ามีออกก็เบิ่งเอา
ครับปู
มั่นใจตัวเลขก็ใส่เต็มๆ
ยินข่าวลือว่าเลขปูนี่เขาดีดีครับผมก็เลยมาหาปูครับผม <laughs> ครับผม
เข้าอยู่ ก็บ่ค่อยผิดดอก
ครับปู
ครับผม
เลขวิ่งนี่ผู้ใด เสียถือว่าเงินเจ้าของหลายใส่รถ
แม่นบ่ปู
ค่ะ
ครับ
บ่ค่อยพลาด
ว่า
โอ้เลขวิ่งนี่บ่ค่อยพลาดมันบ่ปู
เลข
ครับ
วิ่งครับผมปูว่าบ่ค่อยพลาด
แต่ว่าเที่ยวก่อนว่า เที่ยวผ่านมานี่
ครับ
ว่าวิ่งหนึ่งบน วิ่งหนึ่งกับสี่
ครับ
ล่างวิ่ง5กับ8กอดข้อกันมาแล้ว
โอ
อ๋อมากันเลยปูเนาะ
้ ครับปู
แต่ว่าบนได้แต่หนึ่งตัวเดียว
อ่า
หนึ่งตัวเดียวครับผม
ค่ะ
ล่างบอกวิ่ง5กับ8เด้อวิ่งล่าง
กับแปดครับ
กอดข้อกันมา
ครับปู
มันเป็นเลขคู่กันมา
ครับ แต่เมื่อนี้ผมเนาะจะมาขอแนวทางน้ำปูครับผม
สิมา อันนั้นเนาะ สิมาเอาเลขเอาเบอร์กันเนาะ
ครับผม
ครับ
เอาเบอร์
ค่ะ
ปู
ปูครับ
ก็ดีกันเนาะ ประหัดตัวน้องผู้หนึ่งเนาะ
ครับ
<laughs> ครับผมปูครับ
ค่ะ
ผู้หนึ่งเบาเท่าผู้หนึ่งกับแม่หมูจักอยู่แม่หมูเรื่องอยู่
ครับ
ค่ะ
ครับปู
ยังบ่ค่อยเห็นมาเห็นมาแต่ดอนๆพุ่น
ค่ะมาสองเทื่อค่ะ
ครับ
ก็บ่ได้มาอีกค่ะ
เลขเบียดเบียดไปเท่นึงลาบบ่กล้ามามันเบียด
บ่แม่นค่ะ
เลขเบียดเลยบ่กล้ามาอีก
อืมครับ
ครับปู
เอาตัว
ครับผมปู
เสีย มันเข้านอกล็อกนี่ก็ได้
ครับ
มันบ่ค่อยผิดค่อยพลาดดอกมึงส่งกัน
ค่ะ
อันให้ FC ตั้งหลักดีๆก็แล้วกันไผสิซื้อสินั่นก็ได้
ครับปู
ค่ะ
เบิ่งดีๆตัวใดมักกะซัดเต็มๆเลย วันนี้ บ่เฒ่ากับตาพหัสก็มาเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง
<laughs> มาครั้งแรกปู
ผมจังไดจังหูจักมาดอก
ครับ
เพราะว่าสิบันซาหามันลือครับผมเนาะว่าเลขปูเขาดีมากครับผมก็เลยมาตามครับผม
แม่หมูเคยมา คันมาแล้วก็ค่อยซอยกดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่เด้อ
สาธุครับผม
ผู้ใดจำเสียงได้ก็ แล้วไป
ครับ
ผู้ใดจำเสียงบ่ได้บัดนี้เป็นปู่58เลยเนาะ
ครับผมปู
ครับปู
ค่ะ
ตั้งไมค์ครับผมปู
เอาเป็นปู่58บ่ได้ซ้ำจังบ่ซ้ำชื่อผู้ใด
58 ครับผม ครับ
ครับ
เอาเป็นชื่อ58เลย มาเอาสมุดมา
ครับผมปู
ตาประหัดเอามา
ครับปู
จังนั่นกันเอา
ครับผม
สีเขียวๆนี่เนาะเขียนนะ
ครับปู
ครับผม
ค่ะ
สีแดงมันจังเอามาขีดเส้นล่างเอา เฮ็ดใบสอง เฮ็ดใบ มีโค้งสุดท้ายน้ำนี่แต่มันสิปล่อยอันนี้ไปก่อนเอาอันแรกไปก่อนนะ
ครับผมครับ
ครับปู
ถ้าบ่มีโอกาสมา
ของสุดท้ายกับมือหลังครับผม
คันบ่มีโอกาสมาก็โทรมาทำคลิปเอาเด้อ
ครับผมได้ครับผม
ครับปู
ค่ะ
ปู
สิเอาเบอร์โทรให้แต่อย่าเอาไปให้ FC เด้อสิห้ามเว้า
<laughs> คนโทรมาหาหลายดิปู
ให้ตั้งแต่ซุ่ม อันนั้นให้ตั้งแต่พวกเฮาเฮ็ดกันนี่ล่ะพวกกัน
ครับปู
ครับผม
แอดมินนี่ล่ะ
ครับผม
แอดมินก็อย่าไปให้หลายแล้วคนสิมาหลาย
<laughs> คนสิมาหลายครับผม
ค่ะ
แต่นี่ก็หลายก็พอได้ฟังกันอยู่เอ้า
ครับปู
สิตั้งนั้นให้มื้อนี้2 พฤษภาเนาะ
ครับผม
2เขียนหนังสือบ่งามนี่ เบิ่งออกกี่ดอกตีนะ พอคอ ตาประหัดบ่ไปหาปู่น้องหลักแต่ก็เคยเห็นมาหากันอยู่
เคยไปอยู่ครับผมตอนหลังมาบ่ได้เคยเข้าครับผมบ่ได้เข้าไปหาปูครับ
พอคอ ออกเห็นแต่หลายเดือนแล้วล่ะ
ครับผม
ตั้งแต่หมดแม่หมูมาหาปู่คน
ค่ะ <chuckles>
เห็นตาประหัดไปหา ปู่น้องหลัก รู้จักกันหมดแล้วครูบาอาจารย์สมเย็นนำกัน
ครับผม ปูอยู่จากปู72บ่ครับ
เอาเลขตั้งหลักไปเลยเนาะ
ครับปู
เลขตั้งหลักบน ตั้งหลักบน เลขบนตั้งหลัก 0 4 7
47
ครับเลขหลักบนเนาะครับปู
หลักบนจับหลักให้
ครับ
9คัน FC ว่ามักหลวงพ่อจับให้ก็จับมักปู่จับให้ก็จับประสานกันเอาหน้าเลข
อืม
ที่โตนี่
ค่ะ
เลข4ตัวครับผม
แล้วก็ เอาเลขวิ่งน้ำเนาะตาประหัตตาเท่าเนาะ
ครับ
ครับผมปู
เลขวิ่ง0รอง7
ครับ
ระวังแต่มันสิกอดข้อกันมาเลขมุ่น
ครับผม
ครับถ้าวิ่งวิ่งศูนย์กับเจ็ดเนาะครับปู
ส่วนมาก ยิงศูนย์ลองเจ็ด
ศูนย์รองเจ็ดครับผม
ครับ
จับกูเนาะ
ครับ
จับกู FC กันจะกลับก็กลับเอาเด้อหลวงพ่อว่าจับกลับให้แล้วมันสิไล่ตัว
ครับผมปู
ให้กลับเอา อยากกลับบ่อยากกลับก็บ่เป็นหยังแล้วแต่ FC สิเฮ็ดสิกลับเอา จับคู่ 0 4 0 7 9 0 9 0 9 7
ครับ
เจ็ด
คือเลขตาประหัตวะ
<laughs> บ่คือครับผมปู
มันจักว่าเป็นเซียนอยู่เด้ตาประหัต
มาบ่เซียนเนาะครับผม
ผู้เปิดเบื้อง ผู้เปิดเบื้องคลิปอยู่
ครับ
ตัวเด่นเด่นอยู่เด้อ
ครับปู
ค่ะ
07
เด่น07ครับผม
เด่นไปให้สองคู่เลย
ครับ
97
เด่น
อืม
97สองคู่ครับผม
ก็เป็นร่องอยากกลับก็กลับเอาเด้อ
ครับ ชุดบนปูจับให้สี่คู่ครับท่านผู้ชมครับ
สุดบน
ค่ะ
เน้น07 97ครับปูว่ากลับเอาไว้กลับน้ำเด้อครับผม
สุดล่างกสิจับให้ สุดล่างกสิจับให้สามคู่แต่ว่าให้กลับเอา
ครับผมปู
ครับ
คันจับไปหมดมันสิหลายผลมันสิยาวมันสิสุดล่าง ที่จับตัวเน้นๆเข้าไปให้เลยสุดล่าง ให้กลับเอา 02 เด็กเคียง0 2 4
อ๋อเลข
5
เลขห้องสารครับผมเนาะ0245ครับผม
นี่แม่โครงสร้างของมันนี่
ครับปู
ค่ะ
คู่บาเล็กเอามา แต่บ้านบงเหนือผลเดินนี้เด้อตำรา
ครับ
บ้านบงเหนือทั้งหมดเลย
อืมครับผม
ตายไปแล้วคนเฮ็ดให้เรียกให้สอนเด็ก เด็กออกมาแล้วจัง ให้ว่า จับให้กลับเอาเนาะ
ครับ
ครับปู
ค่ะ
ผมปู
มันหลายมันสิยาวโพดให้เขาเจ้ากลับเอากลับในเด้อ FC เอ้ย เด็กสิจับแต่ต้นเน้นให้เท่านั้นนี่ซุมนั้นกลับเอา
25
25
0225
แล้วก็45 เลขสุดนี้ให้กลับเอาหมดสุดโต
ครับปู
ค่ะ
สุดล่างนี่แหละตัวเน้น
ครับ
อืม
เน้น 02
เน้น 02
กับตัวนี้
กับ 25
ครับกับ 25ครับชุดล่างปูจับให้3คู่เด้อครับท่านผู้ชมครับ
คู่ คู่ของเขาก็มา
02 25 45เน้นที่02กับ25วิ่ง
ในเกณฑ์นี้ เลขวิ่ง
วิ่งล่างครับผม
ครับ
วิ่งล่าง
ศูนย์อ๋อบนล่างกับศูนย์นะปูเนาะ
บนล่างกับศูนย์คือว่าศูนย์ว่ามันล่างงวด
ครับ
ครับ
ไปเก่งจับเขาหาเอา
ค่ะ
นี่เห็นอันสองก็เขียนไว้นี่มันจะมีนี่คือกันเขียนไว้
07ดังนี่ปู07ถ้าจะครับโทรมาถาม07ดังๆแม่นผมซื้อไปว่านกันเลยผมซื้อว่าน 07เจอกันเลย
07บ่ อืม เปิดบินแล้ว07
แม่นละ
โอ้พหัสมัก 07
07นี่มันเรียกสีรถอะไรรถใน
ค่ะ
ใจปูนี่มันไปกับตัวนี้
ครับปู
7007ปูดังแห้งครับผมปูตัวนี้
7007 นี่ให้ผู้
ครับ
แม่นอยู่
นี้ให้กลับเอามันยังบอกว่า
ตัวนี้ดังแห้งเลย0770ครับผมมาแรงเลย
มัน นี่ละเลขจับคู่กะคือว่าขันมัน คือก่อนนะว่า ล่างนี่
ครับผม
เด่นศูนย์เด่นหาล่องแปดจังสี่ล่ะกอด
ค่ะ
ครับ
ข้อกันมาเลยหาแปด
อ๋อครับผม
ครับปู
หมดก่อน มานี่เอาสามตัวป่ะ ตัวเขียนไม่นี่ก็เลยนะ
สามตัวครับปู
มันสิมีเลข คันเด่นหกประตูเอารถเด้อ
ครับ
ครับผม
เลขตัวตั้งของมันนี่ตัวเก่งของมันนี่สามตัวคือ9 0 7
ครับปู โอ
907ครับผ้ม
อ๋อ
ตัวเน้นเลย
ครับหางเดียวครับท่านผู้ชมครับสามตัว
ให้เล่นหกประตูเอาก็ได้แต่ว่าตัวนี้เน้นก็มู
ครับ ตัดเลนเอา
ตัด
ค่ะ
ครับตัดเลนเอาหกประตูปูว่ากระตรงกับเลขชุดที่ปูจับให้ด้วยครับท่านผู้ชม
เล่นเอา ตัวล่องมากกะ 3 0 2ย้อนละเอินเพิ่นละ
302
อยู่ใน
ครับ
ที่ปู
ห้องละ302แล้วก็ เลข ตัวนี้มากกะ9 0บ่แม่นเพิ่นสันเขาอยู่บ่ บ่แม่นเพิ่นสันเขาอยู่บ่2
ครับ
902 ครับผม
นี่ก็เก่ง ขอไว้ซื่อๆ
907 302 902ครับท่านผู้ชมครับปูเน้น 907 902สองหางครับ
นี่คู่เน้นสองคู่นี่
902 907
แล้วก็ เลขแถมให้มันเป็นเลขปีกายนี่เนาะมันออกตัวนี้นี่ตาประหัดเด้
ครับผมปู
มันออกมาแล้วล่ะแต่ว่าหางสิเอาให้ไป หาเทียมันมามันอยู่ในเกณฑ์7กับ2อยู่ เทียมันมา นี่เลขที่มันออกปีกายนี่
ครับ
ค่ะ
272
272
272ครับ
นั่นละ20นี่
เอาครับท่านผู้ชมครับตามนี้เด้อครับผมครับแนวทางของปู58ครับ
ศูนย์สิคั่วหมดเลยตาบอด
งวดวันที่2พฤษภาคม2565ครับ บนครับ เลขหลักปู0479ครับวิ่ง0เด่น0ล่อง7ครับผมปูจับคู่ให้04 07 90 97ครับเน้นที่07กับ97เด้อครับท่านผู้ชมครับ
เอาเบอร์โทรไปบ่อน
3 ตัวครับ
ตาบหัดเอาเบอร์โทรบ่
3ตัวครับ907 302 902 272ครับปูเน้น
เอาไปให้ FC เลย
ครับปูเน้นที่907กับ902ครับส่วนล่างครับเลขหลักปู0245วิ่ง0เด่น0ล่อง2ครับบนล่างเด่นที่0ด้วยครับท่านผู้ชม ครับจับคู่02 25เป็นคู่เด่น45เป็นคู่ร่องปูว่ากลับไว้น้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับเอาแคปเอาตามนี้ครับผมครับปู58เนาะปูเนาะ
แม่น
ครับเอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้สำนีครับขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนครับเงินไหลน่องท่องไหลเข่าเด้อครับ
เพราะว่ามันถึง 58 ได้มั้งหนึ่ง
ครับ <laughs> งวดที่แล้วปูว่า58เข่าตรงๆเด้อครับท่านผู้ชมเอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ